กี่โมงเนี่ยคนเยอะแม่วันเสาร์ สบายดี
เลย
อ่ะ มา จะได้รู้เดี๋ยวต้องเทสขับดู โอเคอันนี้เอกสารพรบ
มีครบเปิด
โอเคโอเค
ทะเบียนแข่งก็อยู่นี่
ได้ มามามา นี่นะ เอฟ ซี ลาวอีกหนึ่งคัน นัด สิบโมงสิบเอ็ดโมงโผล่บ่ายสอง
เหล่นิดนึง
อันไหนนะพี่
อันนี้ก็หัก
โอ้เดี๋ยวเชื่อมเอาก็ได้เดี๋ยวเชื่อมพลาสติก เชื่อมเอา
ตัวนี้ก็ไข่ยากที่แปลงอยู่เนาะ
เฟืองอาฝืดเดี๋ยว น้ำมันเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้
เสืออันไข่ข้างในเพิ่นเบิ่งอันอันเข็มอัน
เข็มขัด
ค่ะ
มัน
มัน
อ๋อหลุดน็อตหายอ๋อนู่นนู่นโอเคโอเคโอเค
เบาะหุ้มใหม่ไหมพี่
จะทำเหรอได้ได้หุ้มใหม่หุ้มเป็น จี อาร์ จี อาร์ จี อาร์ หุ้มเป็น จี อาร์ Sport นี่นี่นี่พาโดนะพาโดนะข้ามไปแลนด์ครูเซอร์คิดดูดิ คันแรกในลาวเลยกันเนี่ยเออ
รื้อใหม่เลย
รื้อใหม่ของเหลวบูทลูกยางปีกนกล้อแม็ก คนละคันน่ะเดี๋ยวเสร็จมาปุ๊บคนละคันน่ะ
พี่อันนี้ยกยกยก
ยกขึ้นนะเอาอีกจะได้ขับลุย
อ่าแต่ว่าไม่ไม่ไม่ยก
ๆไม่ยกมาก
อันนี้นะพี่เอาขาวแล้ว
ขาว
เม็ดมุก
ขาวอ๋อขาวมุก สว่างกว่านี้
อ่า
สว่างสว่างกว่าเบนซ์นู่นน่ะนั่นน่ะ
แล้วอยากให้ใส่เม็ดเม็ด glitter บอก
อ่า เม็ดมุกอ่าเม็ดมุกเม็ดมุก เออ
ต่าง
ด้านท้ายแบบนี้นะเดี๋ยวเป็น Land Cruiser จี อาร์ สามร้อยนะเออเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวขับคันนี้กลับเดี๋ยว test ช่วงล่างไปในตัวเลย
เลย
อ่าจะได้รู้ ระวังรถเด้อ อืม
หนังสืออยู่นี่ครบไปเลย
โอเคนี่
เรียบร้อย ทะเบียน
เป็นเป็นไว้เป็นความรู้ครับถ้าจะรถเข้ามาไทยนะต้องมีเอกสารมีเล่มเหลืองนะฮะ
อย่าทำหายนะ
ให้ให้ถูกต้องถ้าหายนี่งานเข้าเลยนะ
วันละพันนะ
เออ วันละพัน
วันละพัน
อันนี้คือกำหนดหนึ่งเดือน ถ้าเกินนี่วันละพันด้วย อืมเบาะทำใหม่อันนี้เดี๋ยวฟอกเหลืองๆเนี่ยเดี๋ยวผมฟอกใหม่
จัดการให้ใหม่เลย
เอาเบาะเป็น จี อาร์ เดี๋ยวออกแบบให้ออกแบบให้มันสวยๆอ่ะเดี๋ยวลื้อออกมาลื้อออกมา
สวยๆเลย ให้มันมาละลืมรถเลย
อ่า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 เดี๋ยวขัดเก็บงานภายนอกภายในใหม่
ลืมคันเก่าไปเลย
รับรถเรียบร้อยนะครับอ่ากราบขอบคุณ เอฟ ซี เด้อขอบคุณเด้อเด้อ อ่า อ้าวพวงมาลัยอยู่ฝั่งนู้น <laughs> ยังไม่ไปถึงไหนเลยพวงมาลัยอยู่ฝั่งนู้น
ที่ไปส่งหนูอยู่ที่
หน้าด่าน
หนูจะกลับ
โดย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 ได้ได้ได้
เอารถจอดไว้หันคันหนึ่ง